สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วที่ช่องหนูเล็กรถมือ 2 อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานคร วันนี้มีสต็อกรถกระบะนะคะ ลูกค้าค่ะรถกระบะผ่อนถูกนะคะ มาให้ลูกค้าชมกันบอกเลยเอาใจสายทำมาหากินนะสายวัยรุ่นสร้างตัวมากๆเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถกับหนูเล็กสามารถติดต่อหาได้เลยค่ะ เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้เปิด add ไลน์นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์รายละเอียดตัวรถค่างวดดอกเบี้ยนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลย สำหรับวันนี้นะคะ ตัวรถที่จะมารีวิวให้คุณลูกค้าชมกันนะคะ นี่อยู่ข้างหน้านี้เลยบอกเลยว่าเป็นแฝด3ก็ว่าได้นะคะ มาเริ่มกันที่คันแรกนี้ก่อนเลยสำหรับคันนี้เป็นตัว Toyota นะ Vigo ปี 2013 นะคะคันนี้เป็นตัว 2.5 ตัว E นะคะ ราคาตั้งขาย 435,000 บาท มาพร้อมกับตัวเลขไมล์อยู่ที่ 160,000 เท่านั้น คันนี้ยังจัดยอดเต็มได้นะคะ ลูกค้าเครดิตดียังฟรีดาวน์ได้อยู่นะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว สนใจติดต่อหาหนูเล็กได้เลยนะ คันนี้เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์นะโฉมหน้าแชมป์แบบนี้เป็นตัว E ดวงไฟเป็นตัว multi reflector มาพร้อมไฟเดียวที่อยู่ข้างกันแบบนี้โคมเดียวจากโรงงานเลยนะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะสำหรับคันนี้เลขทะเบียน 3 ทพเท่านอเนน 7907 นะคะนี่ คันนี้จะได้เป็นยางนะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ แล้วก็เป็นตัวล้อกระทะนั่นเองนะคะ รหัสยาง 265/70 R16 สัปดาห์ยางคันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 51 ปี 2018 ตัวยางเนี่ยหากมีการเสื่อมสภาพทางเซลล์นะดูแลเปลี่ยนให้ ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างก็ ตัวรถนะคะไม่เคยจมน้ำนะ ไม่เคยอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วม โครงสร้างด้านล่างไม่มีสนิมนะคะ ปรับสภาพให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย คันนี้เป็นตัว VN Turbo นะ มีโลโก้อยู่ข้างแก้มแบบนี้ กระจกนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยมีการติดตั้งตัวไฟเลี้ยวมาด้วย แล้วก็ครอบเป็นในส่วนของตัววัสดุโครเมียมนะคะ ติดคิ้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เป็นตัว Smart Cab ตัวมือเปิดเนี่ยจะเป็นโครเมียมทั้งอันมาพร้อมกับตัวกันรอยนะคะ มีตัวกันรอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย หรือจะเป็นในส่วนของด้านหลัง ฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ก็ นี่ ไฟเบรกดวงที่3นะคะ มีพร้อมแล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้ทั้งอัน Hilux นะคะ เป็นตัว E ตัวโลโก้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบทุกตัวไม่หล่นหาย Vigo แชมป์นั่นเองนะ กันชนท้ายนะโอ้กันชนท้ายใหม่มากนะคะลูกค้า ไม่แน่ใจว่าแบบ โอ้โห ดูดิ กันชนท้ายใหม่มากนะ สวยๆเลย นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในสักนิดนึงอาจจะไม่ได้เจาะลึกในส่วนของตัวสเปคมากนะคะ เพราะว่ามี 3 คัน ภายในคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะผ้าสีเบจเบาะผ้าสีเบจไปพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงใส่แผ่นได้ เล่นโหมด FM AM ได้มีแอร์เป็นอนาล็อกปรับได้ 4 ระดับ มาพร้อมกับตัวเกียร์ที่เป็น manual นะ ลักษณะภายในก็สวยๆเลย เป็น smart cab เปิดได้แบบนี้นะคะ นี่สวยๆนะคะลูกค้าแบบท่านใดที่ทำอาชีพแบบค้าขายนะคะ เกษตรกรนะบอกเลยว่าคันนี้คุ้ม หรือนะคะจะเป็นคันถัดมา สำหรับคันถัดมาโฉมหน้าแชมป์เช่นกัน เลขทะเบียน 472 กระจังด้านหน้าโครเมียมมาพร้อมกับดวงไฟ multi-reflector แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะเช่นเดียวกันเลย เลขทะเบียน 1ทอเท่าทอทง 472 สำหรับคันนี้เป็นปี 2014 นะคะ Vigo 2014 ราคา 439,000 มาพร้อมเลขไมล์อยู่ที่ 150,000 เท่านั้น คันนี้เป็นรถบ้านด้วยนะคะ เป็นรถบ้าน ลูกค้าเอามา turn นั่นเองนะ รู้สึกว่าคันนี้จะเป็นตัว 2.5 ตัว G หรือเปล่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูก่อน อ่ะ เซลล์ก็ไม่แน่ใจนะคะ เนื่องจากรถมีเยอะมาก ๆ เลย นี่เป็น Smart Cab 2.5 ตัว G นะคะ ปี 2014 เลขไมล์150,000คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 7-8 พันเท่านั้นค่ะ ลูกค้าขา เดี๋ยวไหนๆเปิดมาแล้วก็ดูภายในกันก่อนเลยนะคะ ภายในของเขาพวงมาลัยเป็นแบบ 4 ก้านแบบนี้ multifunction มาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ รับสายวางสายได้มีหน้าจอมีกล้องถอยนะคะ นี่แอร์นะคะอนาล็อกปรับได้ 4 ระดับมาพร้อมกับเกียร์ manual ตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะเบาะผ้าสีดำแบบปรับเลื่อนเองแบบนี้ โหมดปรับพับกระจกไฟฟ้าอยู่ด้านนี้เลย คันนี้เป็น smart cab นะคะ เปิด cab ได้เช่นกันอ่ะราคาดีด้วยนะคะ ปี 2013 ลูกค้าจะส่งข้องใจทำไมปี 2013 ราคาถูกกว่าปี 2014 นะคะเนื่องจากคันนี้เป็นรถบ้านที่เอามา turn นะ หรือลูกค้าที่อยากจะตัดสดคันนี้บอกเลยว่าไม่มี VAT ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ในส่วนของด้านหลังก็มีไฟนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 และพร้อมกับตัวกล้องถอยนะคะ มือเปิดโครเมียมทั้งอัน ตัว อักษรนะคะ Hilux ตัว G Vigo แชมป์เช่นกัน หน้าแชมป์เหมือนกัน ไฟท้าย LED เต็มลำเลย แล้วก็กันชนท้ายไม่มีรอยขีดข่วน อันนี้ก็จะได้เป็นสีขาวไปเลยในราคา 439,000 ถัดมานะคะคันสุดท้ายแล้วเป็นโฉมหน้าแชมป์เหมือนกัน สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2013 2.5 ตัว G เหมือนกันนะคะ สีบรอนซ์เงิน เลขไมล์141,000 นะ 141,000 เท่านั้น ได้เป็นสีบรอนซ์เงินไป กระจังด้านหน้าโครเมียมนะคะ ดวงไฟ multi-reflector มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเรียบร้อยนะโฉมหน้าเดียวกันเลย สีเทาสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้ราคาขาย 440,000 บาทนะคะนี่คันนี้พิเศษกว่าคันอื่นคือ ตัวยางนะคะเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนยางมาให้แบบนี้เลยพร้อมบวกกับสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้มากนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยครอบด้วยโครเมียมพร้อมกับไฟเลี้ยวข้างกระจก นะใส่แล้วตัวเครื่องเขา VN Turbo นะตรงนี้เลย ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวดูภายในคันนี้ก่อน อ่ะสำหรับคันนี้ภายในเนี่ยจะคุมโทนสีเบจได้เป็นเบาะหนังนะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจแล้วก็พวงมาลัยก็เป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้ มีหน้าจอให้ดูกล้องถอยด้วยนะคะ แล้วก็แอร์เป็นอนาล็อกปรับได้ 4 ระดับพร้อมกับตัวเกียร์ manual เหมือนกันนะคะ เหมือนคันเมื่อสักครู่ทุกอย่างเลย นะ เหมือนเมื่อสักครู่ทุกอย่างราคาห่างกัน1,000นะคะ ราคาห่างกัน1,000เดียว แต่คันนั้นได้ปี 14 คันนี้ได้ปี 13 นี่ด้านหลังนะคะ ก็ไฟเบรกดวงที่ 3 กล้องถอยนะคะ แล้วก็ตัวมือจับเป็นโครเมียม เลขทะเบียน2ทพเท่าคอสำเภา2529 ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้แคปหน้าจอติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะแฝด3คันนี้ยังอยู่ยังไม่ติดจอง ลูกค้าที่สนใจอยากจะจัดไฟแนนซ์บอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพเพียงแค่อาชีพของลูกค้ามีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งจัดถึงบ้าน มีบริการรถสไลด์จัดส่งถึงที่ ฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็มีโปรส่งรถสไลด์ มีโปรโอ้เยอะมากเลยจำไม่ไหว โปรช่วยผ่อน 6 เดือนนะคะ ยังมีอยู่ แล้วก็โปรโมชั่นสุดท้ายคือ ขับฟรี 90 วันก็ยังมีอยู่เช่นกัน ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะใช้โปร อยากจะสอบถามรายละเอียดโทรหาหนูเล็กได้เลยนะ ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตทุกๆคลิปเลยของหนูเล็ก เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ